โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEE RELAX นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเอา09ไปซิ่งที่ตาคีนะครับผมเดี๋ยว วอร์มเครื่องก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะเอา09ไปซัดนะครับผม เจอซ้ายอีกโคตรหนักเลย เดี๋ยวปรับเป็น โหมด A เลยแล้วกัน แรงๆหน่อย สมคำล่ำลือ Master of Torque คลิปนี้ก็จะตัดแบบ ยังไงเขาเรียกว่าเร็วๆนะทุกคน แบบว่า ดิบๆเลยนะ คลิปเนี้ยทำแบบดิบๆเลยสมคำล่ำลือ Master of Torque นะครับผม MT09 ก็เดี๋ยวขี่ไปเติมน้ำมันก่อน สัก100แล้วกัน ไม่รู้นะผมปรับไอเนี่ยแบบปิด Hyper Smooth ไว้นะ Hyper Smooth Hyper Smooth Hyper Smooth <laughs> ไอ้บ้า นั่นแหละ จะดูที่แบบ มันจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอรรถรสได้อรรถรส แบบว่าจะรู้ถึง feel คนขับด้วยนะทุกคน รอเลย รอชมเลยว่ามันจะหวาดเสียวขนาดไหน จัดไปทุกคนกระแทกไปตืดตืดตืดก็ไปดิ3เกียร์ โอ้โหหายน้องๆพี่บอกเลยหาย โอ้โหเหี้ยดึงชิบหายเลย ชิวเชียร์ครับน้องๆรถมันจะแรงหน่อยนะเพราะว่าความเร็วมันเยอะนะทุกคน traction เปิดไป2นะโอ้โห traction 1ไม่ไหวเฮียดิบเกิน คลิปนี้ก็จะแบบว่ากระโชกโฮกฮากนิดนึงนะครับทุกคน คือกูไม่ได้ห้าวนะมันเป็นที่ไอ้นี่เว้ยมุมกล้องเว้ย มุมกล้องมันไอ้นี่จัดเลยทุกคน โหติดมือจัดเลยโหมดเอนั่นนะ โอ้โหเหี้ย ดิบเกิน เดี๋ยวขอเติม95สัก100นึงนะไม่รู้พอหรือเปล่าไปตาคีไม่น่าพอแล้วดูทรงแล้วนะ ดูจาก feel ก็รู้นะทุกคน ถามว่าผมตกใจไหมก็ตกใจนะแต่แบบเวลาขี่บ่อยๆแล้วมันเริ่มชินมือไงทุกคน แต่ก็ยังวื้อหวากับมันอยู่นะมันแรงเกินไง เอา95 100นึงครับพี่ นี่ครับ ไปทุกคนลุยกันต่อนะครับผมเนี่ยแต่น้ำมันก็ไม่รู้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะ100นึงเนี่ยแดกขี้ปายเลยน้ำมัน บิด3ทีก็หมดแล้ว เวลาขี่ครั้งแรกแม่งใจสั่นนะทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะดรีนาลีนสูบฉีด ไป ขี่โหมดเอแล้วมันสะใจจริงๆ โอ้โห traction ตัดเลยเฮีย ขี่จน traction ตัดเลยชิเป่ง โหมดบีพอว่าเฮียแม่งไม่ไหว เฮีย traction ตัดเลย เปิดเยอะเกิน เป็นรถที่ดิบมากนะไม่ไหวว่ะ มันไม่เล้าใจอะโหมด B อะโห standard ไม่ไหวไม่ไหวโหมด A นี่แหละติดมือดิชอบชอบชอบ ยังเห็น09เทโค้งไม่โค้งเดี๋ยวเทให้ดู แม่งแต่รถเยอะเกินป่ะ บอกเลยซดเป็นน้ำ09ซดเป็นน้ำบอกเลยบิดทีนึง เคยแซงแบบฟาสเก้าว่ะ เราจะขี่อย่างมีสตินะทุกคนเราจะขี่เพราะความเห่าไม่ได้นะขี่รถที่ร้านเนี่ยสติต้องมาก่อนนะครับผม บอกเลยชิวจัดขี่มาเนี่ย ยืนพื้นก็100 กว่านะ รถพวกนี้แม่งยืนพื้น110 120แม่งก็ร้อนแหละ ซีซีมันเยอะนะผม เราต้องใช้ความเร็วให้สมกับซีซีรถหน่อย ต้องจัดแล้วป่ะทุกคน แต่ในเกตผมไม่ค่อยนั่นว่ะมันโต้ลมมาแล้วขี่ไกลแม่งลำบากชิบหาย เวลาขี่นี่อย่าไปมองเลขไมล์นะทุกคนเราขี่เราต้องมองที่หน้าจอเราอะไม่ใช่หน้าจอ ที่นี่หน้าถนน ผมติดแบบไอ้นี่ว่ะเวลาขี่หมอบๆหน่อย ถ้าขี่หลังตรงมันยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่นะแอล แต่ถังตรงมันจะแอคเกินไปไงทุกคน อือหือไอ้เหี้ยตัวอะไรวะน่ะ หมดเลยกล้องกู โดนกล้องกูไหมเนี่ย ไปโอเคครับทุกคนเมื่อกี้จอดเช็คเลนกล้องนะครับผม แมลงเต็มตาเลยสัตว์เอ้ย ถ้าก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอารมณ์แบบพี่ขิมซักเกอร์ไรเดอร์นะครับผมแม่งขี่ดิบชิบหาย ไม่เคยทำแบบแนวนี้มาก่อนอะ ดิบจัดๆเลย ลุยกันตาขี่ต่อนะครับผมก็ยืนพื้นประมาณ120 130นะครับ ชิวๆอยู่แล้ว Master of Torque แม่งดึงชิบหาย แม่งเหมือนเปิดวาร์ปอะครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะ พี่ครับผมไม่ได้มาจี้พี่นะ <laughs> ตันก็ว่าเอาวะ ก็ว่าถอยให้ จะถึงแล้วจะถึงแล้วข้างหน้านี่เอง ไปแล้วทุกคนก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม